ศรีสะเกษ แดนปราสาทขอม หอมกระเทียมดี มีสวนสมเด็จ เขตดงลำดวน หลากล้วนวัฒนธรรม เลิศล้ำความสามัคคี สวัสดีครับ มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ แฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง มาพบมาพ้อกันกับหนุ่มศรีสะเกษพลังบวก ใน EP ที่ 2 ของวันที่ 29 เดือนพฤศจิกายน มาเว้าถึงไปไกลแล้วอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง นับตั้งแต่ออกซิงเกิลเอิ้นฮักนางเอกน้อยมา อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ สร้างชื่อเสียงขจรขจาย ไปยังต่างแดน หรือเอิ้นว่าต่างประเทศ ณ ปัจจุบันนี้ ชาวต่างประเทศหรือชาวต่างชาติ ต่างก็ให้ความสนใจกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง หลากหลายคน หลากหลายประเทศ หลากหลายทวีป ที่นำเรื่องราวของอีหล่าอุ๋งอิ๋งมารีแคป คือได้เข้าไปเบิ่ง ได้เข้าไปแยง สืบค้น ดั้นด้นหาต้นตอ ที่มาที่ไปของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ว่าเป็นมาจั่งใด จั่งได้มีชื่อเสียง จั่งมีคนให้ความสนใจ จั่งมี FC มากมาย จนเฮ็ดให้อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งขึ้นแท่นศิลปินเบอร์ 1 แห่งยุคว่าซั่นเถาะ จนได้ดังไกลออกไปยังต่างประเทศ มีหนำซ้ำ ยังเป็นแม่เหล็ก ยังเป็นกุญแจ ไขประตูสู่ต่างแดนของหมอร้องหมอลำ นำพาชื่อเสียงของหมอลำ นำพาชื่อเสียงของประเทศ ศิลปินเมืองไทยหนึ่งเดียว ที่ออกมาฮ้องออกมาลำ เป็นซิงเกิลแรกซะด้วยซ้ำ เกี่ยวกับการร้องการลำของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง แล้วเฮ็ดให้ไปติดชาร์ตอันดับที่ 17 ของโลก เฮ็ดให้คนต่างชาติ คนต่างประเทศ ตามโซนต่างๆ ตามทวีปต่างๆ ก็ให้ความสนอกสนใจ นี่ล่ะพี่น้อง มันเป็นความภาคภูมิใจสำหรับมิตรหมอแคน แฟนหมอลำ แฟนคลับ FC อย่างหมู่เฮาเจ้าข้อย ที่ได้ซอยชม ซอยผลักดัน ซอยเชียร์ อนาคตต่อไปข้างหน้าพี่น้อง สิมีสายข่าว หรือนักข่าวทางด้านต่างประเทศ ผมว่าต้องมีเข้ามาสัมภาษณ์ เป็นสื่อทางด้านต่างประเทศ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเตรียมรับ ที่จะให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศได้เลย การันตีได้เลยพี่น้อง เพราะต่างชาติต่างก็ให้ความสนใจ หลายๆ ประเทศ หลายๆ คนที่ได้เข้าไปส่องเบิ่งประวัติความเป็นมา ตั้งแต่อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งมาออดิชั่น หรือมาขึ้นเวทีครั้งแรก ตั้งแต่ภาพเมื่อออกซิงเกิลแล้วดัง ไปถ่ายทำที่บ้าน ความเป็นอยู่เป็นแบบนั้นแบบนี้ นี่คือเขาต่างชาติเขาให้ความสนใจแล้ว เพราะฉะนั้นเอง เฮาเป็นคนไทยนำกัน มีศิลปินลูกหลานบ้านเฮา ลูกหลานชาวอีสาน จังหวัดศรีสะเกษ นำพาชื่อเสียงของเจ้าของไปยังต่างประเทศ เฮ็ดให้คนฮู้จักประเทศไทยมากขึ้น เฮ็ดให้คนฮู้จักศิลปะพื้นบ้านอีสานมากขึ้น เฮ็ดให้คนฮู้จักจังหวัดศรีสะเกษมากขึ้น ถ้าเป็นคนเมืองศรีสะเกษเองนี่ มันก็เป็นที่น่าภาคภูมิใจเด้ ว่ายังมีศิลปินลูกหลานชาวเมืองศรีสะเกษได้ดังไกลไประดับโลก นี่มันเป็นความภาคภูมิใจสำหรับมิตรหมอแคน แฟนหมอลำ แฟนคลับ FC เนาะ ที่ได้ติดตาม ที่ได้เบิ่ง ที่ได้แยง ที่ซอยชม ซอยเชียร์ ต่อจากนี้ไปนี่ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งก็สิมีโอกาส บินไปยังต่างประเทศ ผมว่ามันต้องมีสักครั้ง ในเมื่อโอกาสมันเข้ามาแล้ว มันต้องมีสักครั้ง ที่จะบินไปทำการแสดง ณ ต่างประเทศ แต่เวลาใดโตนี้ยังบ่ฮู้ มันต้องมีสักครั้งหนึ่งล่ะนะ ที่มีโอกาสได้บินไปยังต่างประเทศ เพราะชื่อเสียงระดับนี้ บ่ว่าแต่ในเมืองไทยให้ความสนใจ ต่างประเทศเขาก็อยากดู ต่างประเทศเขาก็อยากชม ในการร้องเพลงแสดงสดของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ เพราะฉะนั้นเอง มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ แฟนคลับ FC บ่ว่าสิเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ต่างกะให้ความฮัก ให้ความแพง เอิ้นว่าเฮาเว้าจากันนี่เป็นภาษาฮัก เป็นภาษาเดียวกัน ที่ส่งไปให้อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เพื่อเป็นกำลังใจให้อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่สร้างสรรค์ผลงาน รักษาคุณงามความดีเอาไว้ นี่แหละครับพี่น้อง นับว่าอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่นำพาให้ต่างประเทศฮู้จักเมืองไทยของเฮามากยิ่งขึ้น ฮู้จักศิลปะวัฒนธรรมไทยมากยิ่งขึ้น ฮู้จักจังหวัดศรีสะเกษมากยิ่งขึ้น ฮู้จักบ้านหนองคูมากยิ่งขึ้น ฮู้จักสาวน้อยเพชรบ้านแพงมากยิ่งขึ้น และอีกหลายๆ คนครับที่ต่างประเทศต่างกะให้ความสนอกสนใจ EP นี้ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณที่เข้ามารับชม ติดตาม EP หน้า ขอบคุณ อยู่ดีมีแฮง สวัสดีครับผม